สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิก และชาวลัคนาพิจิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn เจอเจอกับอาจารย์การดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีพิจิก ชาวธาตุน้ำที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมหรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพิจิก โดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะ เป็นการทำนายดวงโดยภาพรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำพยากรณ์ที่ออกมาอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ อยากให้ทุกคนรับฟังอย่างมีสติ อย่าไปงมงาย ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้าหาตัวเองนะคะ ถ้าคำทำนายออกมาไม่ดีก็ไม่ต้องเก็บไปคิดมากเพียงแต่ว่าเราต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิต บางเรื่องก็ต้องระมัดระวังตัวไว้บ้าง หรือจะนำข้อคิดดีๆ คำแนะนำที่ดีของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ ดวงจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่การกระทำของเราเอง ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะคะ ดวงจะดีไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาเสมอไป ความคิดและการกระทำที่ดีนั่นแหละ จะนำพาความโชคดีมาสู่ตัวคุณ เดี๋ยวมารับฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Priority Hopeness Inner Knowing แปดไม้เท้านะคะ Strength สองเหรียญ Devil ห้าถ้วย หกเหรียญนะคะ ห้าดาบ เจ็ดไม้เท้า แฮงแมน แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ เจ็ดเหรียญ มีพลังงานการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราไม่คาดคิดก็ได้ แต่พอเปลี่ยนแปลงแล้วเหมือนเราได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ จบจากสิ่งที่มันไม่ดีไปทำในสิ่งที่ดีกว่า ดูมีอนาคตสดใสมากกว่านะคะ มีดวงพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดี หรือคุณได้ผ่านจุดที่แย่ที่สุดในชีวิตมาแล้วนะ นับจากนี้ชีวิตจะรุ่งโรจน์ชัชวาลนะ ดวงจะดีแบบสุดขีด สิ่งดีๆจะเข้ามานะคะ แม้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น อาจจะทำให้คุณต้องเหนื่อยมากกว่าเดิม แต่ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากๆนะคะ ก็ดีอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ช่วงนี้มีเรื่องให้ต้องวิ่งเต้นนะ หรือมีอะไรทำหลากหลายอย่าง ชีวิตไม่ค่อยได้อยู่กับที่สักเท่าไหร่นะคะ ต้องมีเรื่องของการเดินทาง เดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ตลอด อาชีพที่ต้องเดินทางช่วงนี้ก็จะดีมากๆ เดินทางไปเจรจาการค้าการขายก็จะได้ผลสำเร็จกลับมา หรือเดินทางไปแก้ปัญหาอะไรบางอย่างก็จะเคลียร์ได้นะ คุณจัดการได้ดีนะคะ เป็นนักแก้ปัญหาตัวยงเลยทีเดียว ไกล่เกลี่ยปัญหาให้คนอื่นอยู่เรื่อยๆ แต่ก็ต้องระมัดระวังตัวบ้าง เพราะปัญหาของคนอื่นอาจจะกลายเป็นปัญหาของเราเองก็ได้ ความใจดีใจอ่อนเกินไป อาจเป็นเหตุให้ต้องเจอเรื่องเดือดร้อนเข้ามาหาเราไม่วันใดก็วันหนึ่งนะคะ อ่า ก็ช่วยเท่าที่เราช่วยพอที่จะช่วยได้นะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองลำบาก ช่วงนี้คุณจะได้อะไรมาอย่างง่ายดายนะคะ จะราบรื่นขึ้นนะคะ ทำอะไรก็จะราบรื่นขึ้น ความโชคดีจะเข้าข้างคุณ บางทีก็ได้อะไรมาแบบฟุกๆ หรือได้มาแบบไม่คาดคิด ก็อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะคะ ชีวิตมักจะมีอะไรไม่คาดคิดไม่คาดฝันเสมอ แต่มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ อะไรที่ไม่คาดหวังมักจะได้ แต่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะผ่านปัญหาอุปสรรคมามากมาย เหมือนชีวิตต้องลำบากก่อนนะคะ ก่อนที่จะได้ดีเสมอ ไม่มีปัญหาชีวิตมันก็คงจะไม่เติบโต ไม่เคยมีใครที่ไม่เคยเจออุปสรรคนะคะ ทุกคนก็ต้องเจอด้วยกันทั้งนั้น เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่เจอนะ ก็ต้องเจอบ้างเพื่อให้เราเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ มันก็เลยมีพลังงานของความเข้มแข็งและแข็งแกร่งปรากฏขึ้นมาด้วย เป็นช่วงที่คุณจะเจอแรงบันดาลใจดีๆนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ มีความเป็นตัวเองสูง และบ่งบอกได้อีกอย่างหนึ่งว่าชีวิตของคุณจะมีความก้าวหน้ามากขึ้น ไม่อยากทำสิ่งเดิมๆ อยากจะลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พร้อมเดินหน้าทำในสิ่งที่ชอบอย่างเต็มที่ คุณจะได้รับความช่วยเหลือที่ดีจากคนรอบข้างนะคะ ได้รับกำลังใจจากคนในครอบครัว จากคนที่คุณรัก สิ่งที่มุ่งหวังหรือสิ่งที่ตั้งความหวังไว้นาน ก็เริ่มก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างนะคะกำลังที่จะประสบความสำเร็จ หลายอย่างเริ่มที่จะลงตัวเข้าที่เข้าทาง ก็ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีอีกช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ชีวิตจะมีความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด แต่ก็มีบางเรื่องที่ยังดูวุ่นวาย ก็ยังคงต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะคะ ถึงจะคลี่คลายได้เอง มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะ อาจจะเป็นบ้านใหม่ได้ที่อยู่อาศัยใหม่ หรือซื้อรถใหม่สักหนึ่งคันนะ เป็นรางวัลชีวิตที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน เก็บหอมรอมริบเพื่อมีสมบัติสักอย่างหนึ่งเป็นของตัวเองนะคะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว ช่วงนี้นะคะ คุณจะได้ไปศึกษาอบรมมีความรู้เพิ่มเติมในสายงานที่คุณทำอยู่ ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดนะคะ เพื่อความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เป็นห่วงเวลาที่คุณจะมีความเพียรพยายาม และมีความตั้งใจในการทำงานที่สูงมากๆ ซึ่งก็จะทำให้มีผลงานออกมาดีได้รับการยอมรับ ใครที่ทำธุรกิจของตัวเอง จะมีการลุยตลาดออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะ หาช่องทางจำหน่ายสินค้าใหม่ๆ คุณจะมีอำนาจบารมี มีบุญวาสนา ได้รู้จักคนในระดับสูง รู้จักคนแปลกหน้า ต่างที่ต่างถิ่นหลายคนที่จะนำพาโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต แต่ก็ต้องเลือกคบคนให้ดีด้วยนะคะ คบคนดีที่จะพาคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง คบคนไม่ดีชีวิตก็คงจะตกต่ำลงเรื่อยๆ เราอยากมีชีวิตแบบไหนก็ต้องเลือกคบคนแบบนั้นนะคะ แล้วก็อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆ ถ้ายังไม่ได้รับความชัดเจน หรือได้รับข่าวสารอะไรที่มันยังไม่ครบถ้วน ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรนะคะ โดยเฉพาะคนเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจใครไวเกินไป เอาให้ชัวร์ๆก่อนนะคะ มีสติทุกครั้งก่อนที่จะตีความอะไรก็ตาม คนที่เราเห็นว่าดีในตอนแรกอาจจะร้ายกับคุณในภายหลังก็ได้ คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ ก็ต้องดูคนให้ดีๆ หลีกเลี่ยงการปะทะและความขัดแย้งต่างๆ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เราต้องรู้จักใช้ศิลปะของความนิ่งสงบเพื่อสยบความวุ่นวาย แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ช่วงนี้ควรงดเว้นในการกระทำที่มันเสี่ยงๆนะคะ ห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับพวกอบายมุขงานรับสินบนต่างๆ เพราะมีโอกาสที่จะทำให้เกิดเป็นคดีความ จะแก้ไขก็คงยากนะคะ หรือหากใครไปบนบานศาลกล่าวหน้าที่แห่งใดไว้ ถ้าสมหวังแล้วก็อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะ แล้วก็ขอแนะนำอีกอย่างหนึ่ง ให้ชาวราศีพิจิก ทำบุญนะคะด้วยการให้แสงสว่างทางปัญญา ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคทุนการศึกษาให้กับเด็กยากไร้ หรือบริจาคเป็นหนังสือก็ได้นะคะ ตัวคุณอาจจะไปเป็นคนถ่ายทอดความรู้เพื่อเป็น วิทยาทานให้กับคนอื่นก็สามารถทำได้เหมือนกัน อันนี้ส่งผลบุญนี้ก็จะส่งผลให้ชีวิตของคุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เจอปัญหาใดๆก็ตามนะ ก็จะคิดหาทางแก้ไขได้อย่างง่ายดาย แสงสว่างแห่งปัญญาจะนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวคุณไม่ช้านี้นะคะ นี่ก็เป็นดวงโดยภาพรวมของชาวราศีพิจิกสำหรับเดือนนี้ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของการงานนะคะ Ace of Wands หกดาบนะคะ เก้าไม้เท้า Empress เก้าถ้วยนะคะ งานค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร มีหน้าที่ใหม่ๆนะคะ เข้ามาให้ทำอยู่เรื่อยๆ งานจะมีความท้าทายมากขึ้น บางทีก็เหมือนจะทำงานเกินหน้าที่เกินเงินเดือน ก็เหนื่อยมากขึ้นนะ ยังไงก็ขอให้อดทนนะคะ เพราะความสำเร็จกำลังจะมาถึงแล้ว ซึ่งก็มาจากความสามารถของคุณล้วนๆ อย่าได้เสียกำลังใจนะ ทำงานที่ไหนมันก็เหนื่อยด้วยกันทั้งนั้นนะคะ อยากให้มองในแง่บวกมากกว่า อย่างน้อยเราก็ทำงานเก่งขึ้น มีประสบการณ์ทำงานที่มากกว่าคนอื่น บางคนนี่ทำเป็นหมดทุกหน้าที่เลย ถ้าออกมาทำกิจการของตัวเองก็สามารถทำได้หมดเลยนะคะ มันก็เป็นข้อดีแหละนะ ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น คุณก็เคลียร์ได้นะคะ จัดการได้ แล้วก็จะไปทำงานที่ไหนก็สามารถอยู่ได้หมดเลย เพราะคุณก็เจอปัญหามาทุกรูปแบบแล้วนะ อึดถึกมีความอดทนดีเยี่ยม ไม่มีอะไรที่คุณต้องกลัวอีกต่อไปนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีผลงานที่โดดเด่นเป็นที่ยอมรับ ทำงานเก่ง ได้รับการผลักดันให้มีตำแหน่งหน้าที่ที่ดีขึ้น จะได้รับโอกาสดีๆ หรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ให้ทำ ถ้าทำสำเร็จนะชีวิตการทำงานก็จะก้าวหน้าเป็นอย่างมาก แต่ก็ระวังจะโดนขโมยผลงาน ระวังคนอื่นจะเคลมไอเดียดีๆของเราไปนะคะ รวมถึงใครที่ทำธุรกิจ เกี่ยวกับออกแบบสินค้า ขายสินค้า ก็อาจจะมีคนลอกเลียนแบบ หรือโดนแอบอ้างชื่อเสียงก็ได้ ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ หรือการทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนนะ ก็ต้องมีการทำสัญญาให้มันชัดเจน เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เพื่อป้องกันการโดนเอาเปรียบในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ช่วงนี้ชาวราศีพิจิกจะทำอะไรก็ขึ้นนะคะ ทำอะไรก็ดีนะ ก็ขอให้เร่งกอบโกยความสำเร็จนะคะ อย่าอยู่นิ่งนะ พยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ในด้านความรู้นะคะ พัฒนาทักษะฝีมือ หรือพวกเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ไม่เคยทำก็ต้องฝึก ไม่มีอะไรยากถ้าเราเปิดใจที่จะทำและพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการเกษตร เพาะปลูกพืชสวนพืชไร่นะเลี้ยงสัตว์ก็จะได้ผลผลิตที่ดี สินค้าได้ราคาเป็นที่น่าพอใจ อาชีพค้าขายของกินของใช้นะก็ยังขายได้เรื่อยๆนะคะ ยังคงมีความมั่นคงดี แต่อาจจะต้องมีการปรับปรุงให้สินค้าของเรา ดูน่าสนใจทันสมัยดูแปลกใหม่ไม่จำเจ จากที่ขายอยู่แบบเดียวอาจจะทำให้มันหลากหลายมากขึ้นนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่เบื่อ ก็ลอง adapt ลองปรับปรุงให้มันเหมาะสมขึ้น บางทีก็ต้องตามกระแสตามยุคตามสมัยธุรกิจจึงจะสามารถอยู่รอดได้นะคะ การเรียนนะคะของนักเรียนนักศึกษา ช่วงนี้ค่อนข้างเรียนหนักอยู่เหมือนกันนะ บางที บางวันเนี่ยเรียนอัดๆกันหลายๆวิชาก็อาจจะเครียดแล้วก็เบื่อได้ ก็ต้องหากิจกรรมทำผ่อนคลายสมองบ้างนะคะ อย่ามุ่งแต่เรียนอย่างเดียวนะ มันจะเครียดเกินไป ถ้าที่โรงเรียนมีกิจกรรม เราก็ไปเข้าร่วมบ้างนะคะ ต้องมีเพื่อน ต้องมีสังคม ก็จะช่วยให้การเรียนเนี่ยมันไม่น่าเบื่ออีกต่อไป แถมยังได้เพื่อนเพิ่มขึ้นด้วยนะ ได้ความรู้ใหม่ๆ แล้วเพื่อนก็ยังช่วยสอนช่วยติวในวิชาที่เราไม่เข้าใจนะคะ เพื่อนช่วยเพื่อนก็จะพากันเรียนจบแล้วก็สำเร็จไปด้วยกัน เดี๋ยวมาต่อเรื่องของการเงินนะคะ The Star The Theater แปดเหรียญนะคะ The Hierophant Kings of Pentacles การเงินมีความมั่นคงขึ้นนะคะ มีเงินใช้จ่ายค่อนข้างคล่องมือเลยทีเดียว แถมมีโอกาสได้รับเงินก้อนโตที่มาจากความสามารถที่โดดเด่น ผลงานของคุณนอกจากจะสร้างชื่อเสียงแล้ว ก็ยังทำเงินได้ดีอีกด้วยนะคะ ช่วงนี้คุณก็ขยันหาเงิน หาเงินเก่ง มีเป้าหมายในการหาเงินอย่างชัดเจน อยากจะเก็บเงินเพื่อปลดหนี้หรือซื้อของที่อยากได้ คุณจะร่ำรวยจากความสามารถและความขยันของตัวคุณเอง ได้เจอช่องทางในการทำเงินใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างของคุณจะทำให้มีเงินทองเพิ่มขึ้นนะคะ ได้เงินจากงานเสริม ได้เงินโบนัส หรือเป็นเงินพิเศษที่ได้จากการทำงานสำเร็จนะคะ การเงินก็ถือว่าคล่องตัวดี มีกินมีใช้นะ ก็สามารถวางแผนการเงินได้ตามที่คุณคาดหวังตามที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ หรืออาจจะมีการนำเงินไปต่อยอดไปลงทุน เพื่อให้เงินงอกเงยเพิ่มขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการลงทุนให้ดีๆ สมัยนี้การลงทุนมันก็มีหลากหลายรูปแบบจริงบ้างหลอกบ้างนะ ก็ต้องอาพิจารณาให้ดีๆ อะไรที่มันให้ ผลตอบแทนมากจนเวอร์ ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อนะคะ อย่าให้ความโลภมาครอบงำเราได้ ต้องมีสติกับตัวเองนะ ก็จะทำให้เราไม่พลาดพลั้งไม่โดนหลอกนะคะ ลงทุนได้แต่ก็ต้องมีสติ อย่าลงทุนในสิ่งที่เราไม่รู้จักนะคะ ก็ต้องอาพิจารณาให้อย่างรอบคอบ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเพิ่มจากการเจรจาพูดคุย การเดินทางไปติดต่อธุรกิจใดๆ ก็จะประสบความสำเร็จดี ได้งานได้เงินกลับมา ก็เป็นช่วงน้ำขึ้นให้รีบตัก ใครทำมากก็จะได้มากนะคะ ความทุ่มเทความไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดๆ จะทำให้คุณได้ดีอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายในเดือนนี้นะคะ ส่วนมากแล้วจะเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นทั้งนั้นนะ ค่าใช้จ่ายภายในบ้าน ค่าดูแลคนในครอบครัว หรือใครสายบุญก็อาจจะใช้เงินไปกับค่าเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่ต่างๆนะคะ เงินทำบุญก็ทำตามกำลังศรัทธา ทำบุญในแบบที่ไม่ทำให้เราเดือดร้อนนะ จะทำมากทำน้อย มันก็อิ่มเอมใจได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ระวังการใช้เงินตามอารมณ์ที่จะส่งผลให้การเงินติดขัดในภายภาคหน้าก็ได้ ส่วนเรื่องของโชคลาภนะคะ ของชาวราศีพิจิก ก็มีโอกาสได้โชคลาภเข้ามาแบบไม่คาดฝัน โชคลาภจากงานที่คุณทำจากธุรกิจของคุณเอง เป็นจังหวะการเงินที่ดีมากๆ โชคลาภจะเข้าข้างคุณ หยิบจับอะไรทำอะไรก็จะสำเร็จนะคะ เป็นเงินเป็นทอง ก็ขอให้ขยันทำงานพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ไม่ทิ้งโอกาสดีๆ ความสำเร็จเงินทองมากมายก็จะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอน และความเหน็ดเหนื่อยทั้งหลายจะแปรเปลี่ยนเป็นเงินก้อนโตที่คุ้มค่ามากๆ รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณหมั่นกราบไหว้บูชาอยู่เป็นประจำ ก็จะประทานพรโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยให้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก็ขอให้กระทำแต่ความดีคิดดีทำดีอยู่เสมอ บุญกุศลจะหนุนนำให้คุณสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องของความรักกันต่อ Justice นะคะ สี่ไม้เท้า อัศวินถือถ้วย สี่ดาบ เก้าดาบนะคะ ความรักของคนมีคู่ มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้ว ช่วงนี้น่าจะกำลังวางแผนสร้างอนาคตร่วมกันอยู่ก็ได้ วางแผนการเงินร่วมกันนะ หรือเก็บเงินไว้แต่งงานนะคะ ความรักของคนมีคู่ก็เรื่อยๆนะ มีทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนักนะคะ ปัญหาส่วนมากก็ไม่ได้เกิดจากคนสองคน แต่เกิดจากคนรอบตัว คนในครอบครัวของแต่ละฝ่าย ที่จะเข้ามาสร้างปัญหาให้ต้องผิดใจกัน ก็ต้องหนักแน่นให้มากๆนะคะ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะ อย่าฟังความข้างเดียว รู้แหละบางทีก็ลำบากใจนะ คนหนึ่งก็คนในครอบครัว คนหนึ่งก็แฟนของเรานะ จะทำตัวเป็นกลางมันก็ยาก แต่ก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ หรือถ้าเป็นคู่รักที่เพิ่งคบคบหากัน เพิ่งคุยกัน มันอาจจะดูคลุมเครือยังไม่มีความชัดเจนอะไรสักที ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือตัวเขานะคะ ก็คงจะไปต่อกันได้ยากนะ ถ้ายังไม่เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมา ยังไม่ยอมพูดคุยกันให้รู้เรื่องสักที คบกันไปก็คงจะเท่านั้นนะคะ ความสัมพันธ์มันก็คงจะไม่ชัดเจนต่อไป แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายบอกไปตรงๆว่าอยากได้ความชัดเจน เขาจะชัดเจนกับเราไหมนะ ถ้าเขายังเงียบๆ มันก็คงจะเป็นคำตอบได้อยู่แล้วนะคะ ก็อยู่ที่คุณจะพยายามต่อไปหรือเปล่า จะเลิกคุยเลิกคบไม่อยากเสียเวลา หรือไปหาคนใหม่ๆดีกว่า ก็ขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจ เรื่องความรักบางทีมันก็ตัดสินใจแทนกันไม่ได้นะคะ สำหรับคู่ที่แต่งงานกันแล้วนะ ก็ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันแบบรุนแรง ทะเลาะแบบไม่มีเหตุผลนะคะ บางทีก็เผลอพลั้งปากหาเรื่องประชดประชันใส่กัน หรือบอกเลิกกันก็ได้นะ ตรงนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วมันอาจจะเลิกกันจริงๆ บางคู่มีเหตุให้ต้องอยู่ห่างไกลกันด้วยนะ ก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันมันสั่นคลอนได้นะคะ ก็ต้องหนักแน่นต่อกันให้มากๆ ก็น่าจะเป็นช่วงวัดใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณสองคนยังรักกันเหนียวแน่นหรือเปล่านะคะ ถ้ายังอยากรักกันต่อไปก็ต้องช่วยกันประคับประคองความรักให้ไปต่อกันให้ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูความรักคนโสดกันบ้าง หกถ้วยนะคะ The Lover อัศวินถือไม้เท้า สิบดาบ The Sun สำหรับใครที่เพิ่งเลิกรากับแฟนกับคนรักนะคะ หรือว่ายังลืมคนรักเก่าไม่ได้นะ ยังมีความรู้สึกวนเวียนอยู่ภายในใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ ทุกคนก็มีคุณค่าในตัวเองด้วยกันทั้งนั้น ถ้าคิดจะกลับไปรักกับคน กับแฟนเก่ากับคนรักเก่าแล้วรู้สึกดีก็โอเคนะ แต่ถ้ากลับไปแล้วเหมือนไปซ้ำแผลเก่าไม่มีความสุขเหมือนเดิม สู้อยากกลับไปดีกว่านะคะ ถ้ามองว่ามันเป็นวิบากกรรมไหมก็อย่างที่อาจารย์บอกไปขึ้นอยู่กับว่าเราจะตัดสินใจอย่างไรนะ จะเดินหน้าหาคนใหม่ๆ หรือจะกลับไปอ่านหนังสือเล่มเดิมที่ตอนจบมันก็จบเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ก็เป็นสิทธิ์ของคุณที่จะตัดสินใจนะคะ แต่พลังงานจากไพ่สื่อให้คุณควรจะก้าวเดินออกมาอย่างจริงๆจังๆสักที อย่าย้อนกลับไปหาทางเดิมเลยนะคะ เพราะมันจะไปต่อไม่ไหว ก็ลองเปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต มีโอกาสที่จะเจอความรักที่มันดีมากขึ้นกว่านี้ก็ได้นะคะ ถ้าใจเราเข้มแข็งขึ้นมาเมื่อไหร่ เราก็จะได้เจอคนที่เหมาะสมกับเราจริงๆ ก็รักษา แผลใจนะให้หายดีก่อน รักและเคารพตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง เพื่อที่เราจะได้เจอคนที่มีพลังงานเดียวกับเราและดีกับเรามากขึ้นนะคะ ไม่ว่าเราหรือเขานะไม่สามารถเข้ากันได้ หรือมีพฤติกรรมนะคะที่ปรับตัวกันได้ยาก ทัศนคติไม่ตรงกัน อะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นปัญหาเนี่ยก็ขอให้คุณละทิ้งเอาไว้ แล้วเดินหน้าต่อดีกว่านะคะ แต่สำหรับใครที่โสดสนิทนะไม่เคยมีแฟนเลย อยากมีความรักกับเขาบ้าง ก็อยากเก็บตัวนะคะ ต้องออกไปหาเพื่อนออกสังคม สังสรรค์บ้าง ทำตัวให้สวยให้หล่อยิ้มแย้มแจ่มใส ก็เป็นการเปิดโงเ่เฮงนะ ดึงดูดให้คนเข้ามาสนใจเรามากขึ้น เหมือนเป็นการเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเองนะคะ การนำตัวเองออกสังคมทำให้เราเจอผู้คนมากขึ้น เจอคนหลากหลาย ก็เปิดโอกาสที่จะทำให้เราได้เจอคนดีๆ แต่มันก็จะมีคนไม่ดี คนเจ้าชู้ หรือมีเจ้าของแล้วเนี่ยปะปนเข้ามาด้วยนะ ก็ต้องดูให้ดีๆ พิจารณาให้ดีนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน หรือถ้ายังไม่มีใครเข้ามา เรายังไม่พร้อม อ่า ก็ไปมุ่งมั่นกับการทำงานหาเงินดีกว่านะคะ ไปตั้งใจเรียนสร้างอนาคตที่ดีให้กับตัวเอง ไปโฟกัสที่มันถูกจุดที่มันจะดีต่อชีวิตของคุณ มีหลายคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องของความรักนะ ไปหาเวลานะคะ ไปขอเวลาไปคว้าเงินก่อนนะคะ ไม่มีแฟนไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่มีเงินเนี่ยชีวิตอาจจะลำบากมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาปิดท้ายในเรื่องของสุขภาพ สี่ถ้วยนะคะ Page of Wands Temperance ระวังอาการวิงเวียนศีรษะปวดหัว อาจจะมีความเครียดสะสมก็ได้นะคะ ก็ต้องพยายามปล่อยวางบ้าง แล้วก็ระวังเรื่องของกระดูกนะ กระดูกเริ่มเสื่อม ปวดตามข้อ ปวดเข่า กล้ามเนื้ออักเสบ เพราะว่าอาจจะออกกำลังกายมากเกินไป หรือลุกนั่งผิดท่านะคะ รวมทั้งการเดินการวิ่งก็มีโอกาสที่จะสะดุดหกล้มนะ เป็นแผลฟกช้ำดำเขียวได้ แต่ถ้าเราไม่ประมาทนะคะ ระมัดระวังตัวมากขึ้น พวกอุบัติเหตุมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะ หรือถ้ามันจะเกิดอย่างน้อยก็ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะคะ แล้วก็ระวังพวก คอเลสเตอรอลนะ ความดันไขมัน โรคเลือดต่างๆนะคะ ช่วงนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มันมีไขมันสูงนะ พวกของทอดของมันของปิ้งย่างทั้งหลายนะคะ ควรเน้นจะเน้นทานผักแล้วก็ผลไม้เยอะๆ ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการกินบ้าง อย่ากินตามใจปากมากเกินไปนะ โรคร้ายแรงส่วนมาก มันก็จะมาจากอาหารการกินที่เรากินกันทุกวันนี่แหละนะคะ ก็ต้องเลือกกินที่มันมีประโยชน์กับร่างกายของเราให้มากขึ้น นี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีพิจิก และชาวลัคนาพิจิกสำหรับเดือนนี้ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือน หากท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณมาได้ อาจารย์จะนำไปพัฒนาช่องให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณล่วงหน้ามาณที่นี้ด้วย อยากให้เข้ามาฟังกันเยอะๆนะ มารับพลังบวกร่วมกัน ใครที่ท้อแท้สิ้นหวังกับการใช้ชีวิต ก็ขอให้คลิปนี้สร้างพลังบวกสร้างกำลังใจ ให้คุณมีแรงสู้ชีวิตต่อไป แม้ชีวิตมันไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ยากถ้าใจเราสู้สักอย่าง ยังไงเราก็จะสามารถผ่านไปได้ สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่าน มีความสุขกายสบายใจ เกิดความโชคดี ทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จราบรื่น สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ เจอกันใหม่ในเดือนหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ